กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีอีเวนต์ย่อย อีเวนต์เล็กนะคะ ซึ่งเข้ามาเสริมในส่วนของอีเวนต์ใน patch ปัจจุบันนะคะ ก็เป็นในทางด้านของ PUBG Collab กับ Venom นอกเหนือจากอีเวนต์ย่อยที่เขาได้เพิ่มเข้าไปในส่วนของการเล่นในโหมดคลาสสิกนะคะ ในด่านอีเวนต์ก็จะมีในทางด้านของ Run Challenge นะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมให้เราได้ร่วมสนุกกัน เพราะว่าเท่าที่หลุดมานะคะ มีเพียงเท่านี้แค่นั้นเลย กิจกรรมนี้ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ก็จะมาในรูปแบบของการเก็บคะแนนแบบมินิเกมนะคะ ก็จะมาให้เราเนี่ยได้ร่วมสนุกกันในหน้าของกิจกรรมนั่นเอง บางคนอาจจะไปเห็นคลิปทาง TikTok หรือว่าทางช่องอื่นๆนะคะ ที่แบบชาวต่างชาติเขาชอบ spoil กัน อันนั้นน่ะก็จะเป็นแบบพวกคลิปที่เขาทำขึ้นมากันเองนะคะ พวก skin ปืนเอย พวกชุดเอยนะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็รอติดตามกันอีกทีว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมนะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ ก็จะมีรูปอวตารนะคะ skin ร่ม Venom รูปปั้นที่เอาไว้แต่งบ้านนะคะ แล้วก็กรอบรูป ก็รอกันอีกไม่กี่วันนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้ ในส่วนของอีเวนต์ย่อยนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีในด่านของอีรันเกล แซนฮอก รีวิกนะคะ ในด่านรีวิกนะคะ ก็จะมีอีเวนต์ย่อยหรือว่า cluster symbiote เนี่ย อยู่ตรงเสาชุบข้างๆกับเมืองมิดนะคะ และด่านอีรันเกลจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม จุด แต่ละจุดนะคะจะมีม้า Venom หนึ่งตัว แล้วก็มีกล่อง supply ที่สุ่ม drop ปืนนะคะ แล้วก็มีแขน symbiote หนึ่งชิ้น หรือว่าเมือกนั่นเองนะ จุดแรกจะอยู่ตรงท้ายหมู่บ้านโพชิงกินะคะ สังเกตหมู่บ้านนะคะที่มีบ้านแฝดสองหลัง ก็จะมีม้า Venom drop อยู่นะคะ และบริเวณนั้นจะมีสัญลักษณ์กล่องอยู่ข้างๆนะคะ ก็ให้ไปเปิดเอา ก็จะสุ่ม drop supply นะคะ แล้วก็มีในส่วนของแขน symbiote หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ จุดที่สองนะคะ นอกเมืองยัสนายานะคะ จะอยู่เยื้องกับปั๊มน้ำมัน จริงๆมันหาไม่ยากนะคะ ถ้ามันอยู่ในรัศมี มันจะขึ้นตำแหน่งระบุมา เราก็ไปตามจุดนั้นเลย และจุดที่สามนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอนเทนเนอร์บนนะ ก็จะเป็นบ้านระเบียงนะคะ อย่างที่บอกเลยทุกจุดนะคะ จะมีม้า Venom หนึ่งตัว แล้วก็กล่อง supply หนึ่งกล่อง ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ มาต่อกันที่ skill ของซิมไบโอตนะคะหรือไอ้เมือกๆสีดำนี่มันทำอะไรได้บ้าง มาดูกัน skill แรกนะคะ ยืดแล้วก็พุ่งตัว skill นี้เนี่ยต้องเล็งดีๆนะ <laughs> ยิ่งเล็งสูงนะคะ มันก็จะแบบบินขึ้นไปสูงๆข้างบนนะ แล้วก็ล่อนลงมานะคะ แต่กรณีถ้าเราตกลงจากที่สูง เราจะไม่เสียเลือดเลย ไม่แน่ใจว่าวันข้างหน้ามันจะ buff ไหม เพราะว่ามันเหมือนว่ามันโกง โกงมากเหมือนกันนะคะ แต่ใดๆคือ cooldown ถึง สี่สิบห้า วินาทีด้วยกันนะจ๊ะ skill ที่สอง ล็อกแล้วพุ่งตัวไปข้างหน้านะคะ หรือจะใช้งานอีกแบบหนึ่งก็คือล็อกเป้าแล้วก็ดึงศัตรูเข้ามา อันนี้เนี่ยศัตรูจะทำอะไรไม่ได้ประมาณ สอง วินาทีด้วยกันนะคะ หรือว่าเราจะเสียเปรียบถ้าศัตรูถือลูกซองอะไรเงี้ย ดึงเขาเข้ามายิงใกล้ๆ เออเรียบร้อย <laughs> skill นี้ cooldown สิบ วินาที มาดูในทางด้านของเจ้าม้า Venom กันบ้างนะคะ นอกจากจะมีเอาไว้ขับเท่ๆเก๋ๆแบบแปลกๆแล้วนะคะ เมื่อเราขับขี่พาหนะ Venom ตัวนี้เนี่ย ทุกคนสังเกตแถบหลอด boost นะคะ มันจะเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะ อันนี้เนี่ยพี่ยูคีไม่ได้กดใช้ item พวกเข็มฉีดยาหรือว่าดื่มน้ำเลย มันเป็น skill พิเศษที่เพิ่มเข้ามานะคะ ขณะที่เราใช้งาน Venom มันก็จะช่วยให้เราฟื้นฟูพลังงานขึ้นมานั่นเอง แล้วก็มี skill พุ่งกับโจมตีนะคะ โดยการใช้หอก อันนี้เนี่ยไม่ได้สร้าง damage นะคะ แค่จะทำให้ศัตรูทำอะไรไม่ได้แค่เสี้ยววิเท่านั้น แป๊บเดียวจริงๆทุกคน กรณีที่ใครในทีมนี้แบบว่าแย่งกันหาเมือกนะคะ ก็สามารถไปดึงเมือกจากไอ้เจ้าม้า Venom ออกมาใช้งานได้นะทุกคน แล้วก็สามารถเอาเขาเนี่ยให้เป็น Venom เหมือนเดิมได้ด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่เข้าไปเล่นมาแล้วได้กดใช้ไอ้เจ้าซิมไบโอตหรือว่าเมือก หรือว่าได้ขี่เจ้า Venom แล้วบ้างมาคอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันด้วยว่าคิดเห็นยังไงนะคะ ลิ้นห้อยเชียวนะ แอบน่ากลัว <laughs>